ร้านเราไม่ค่อยได้จัด
จริงไหม ใช่ค่ายแดงค่ายแดง อันนี้คือแดงแบบแดงจ๋าแดงจีช่วงนี้แดงกำลังมา จะได้เห็นไปเลยว่ามันสวยขนาดไหน อันนี้คือแบบมันอยู่ที่8 core 16 thread แต่ว่าประสิทธิภาพของมันดีกว่า แต่ว่าวันนี้เป็น B และนี่ก็คือการ์ดจอ 3 2 1 ปั๊บ เป็นไง
สวัสดีครับทุกคนรู้แล้วค่ะ อันนี้อ่ะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวสวัสดีเอง
ประเด็นเครื่องอ๋อเหรอสวัสดีเองเหรอ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมา ประกอบเครื่องลูกค้า
อ่าฮะ
อันนี้คือไม่ธรรมดาจริงๆไม่เคยเห็น
ร้านเราไม่ค่อยได้จัด
จริงไหม ใช่ค่ายแดงค่ายแดง อันนี้คือแดงแบบแดงจ๋าแดงจีช่วงนี้แดงกำลังมานี่ขนาด M.2 ยังแดงอ่ะคิดดูดิ แต่ว่าอันนี้เหลืองแรมเหลืองไม่เกี่ยวแล้วไปเรื่อยแล้วไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องนี้มีอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้ราคาอีกแล้ว ราคาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปเอาเคสด้วยไปเอาเคสด้วยสวยมากตัวเนี้ยปกติเราจะเอากล่องมาให้ดูใช่ไหมอันนี้เอาตัวมาให้ดูเลยจะได้เห็นไปเลยว่ามันสวยขนาดไหนอันนี้คือแบบสายที่แบบต้องการความเรียบความแพงความเหลี่ยมคืออันเนี้ยเหลี่ยมอย่างยันพัดลมอ่ะก็จะเป็น CASE Montech Sky Two ที่ใส่อยู่เครื่องนี้ราคา 48,000 บาทครับโอ้โห แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
บิสกิต
รถอะไรเนี่ยเฮ้ย ไปไปไป ตัวนี้มันคือโอ้โห CPU ไม่ค่อยได้เห็น ถ้าใส่ sink เดิมไม่ไหวแน่นอน เพราะว่ามันคือตัวแรงไงนะฮะ เพราะว่ามันความร้อนสูงตัวแรง overclock speed ได้อะไรเงี้ย ความร้อนมันสูงอยู่แล้วนะฮะ sink เดิมมันไม่อยู่ก็คือต้องใส่ชุดน้ำหรือว่าตัว sink แต่งเท่านั้นที่เป็น sink ตัวใหญ่มี pipe มีอะไรระบายความร้อนได้ดีๆนะฮะ มาเริ่มใน CPU เครื่องนี้กันฮะในงบ 48,000ลูกค้า fix มา คืออยากได้ CPU ตัวนี้แล้วก็การ์ดจอตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูว่ามันคือการ์ดจออะไรนะฮะ AMD Ryzen 7 7700X ครับ ตัวเนี้ยเป็นตัว X ด้วยนะครับตัว X ตัว X นี่คือ ถ้า Intel เป็น K AMD คือ X อารมณ์เดียวกันเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัว Ryzen 7 7000 Series ซึ่งพอเป็น 7000 Series ปั๊บ ตัว Ryzen เนี่ย มันจะมีแบบไม่มีอะไรเลยเหมือน Intel เลย คือเป็นตัวเลขแล้วก็ไม่มีอะไรตัวท้ายก็มี อันนี้ก็มีเหมือนกัน 7,700 7,600เงี้ยก็มี ของ Ryzen มันจะมีตัว G ตัว G นี่คือเป็นตัวที่มีกราฟิก on CPU ลงท้ายด้วย G เท่านั้นถึงจะมีกราฟิก on board แต่ถ้า X หรือไม่ X เนี่ยก็คือไม่มีกราฟิกเดี๋ยวบอก core thread นิดนึง เห็น core thread แล้วก็แปลกใจนิดนึงนะ เพราะว่ามันอยู่ที่8 core 16 thread แต่ว่าประสิทธิภาพของมันดีกว่า เพราะว่าตัว Turbo Boost ที่ทำได้ของตัว Ryzen 7 7700X เนี่ยเขาสูงสุดถึง 5.40 GHz เลยนะ ตัวต่อไปเป็นอะไร เอาอะไรดีนะ เมื่อวานเป็นตัว B760M DDR5 แต่ว่าวันนี้เป็น B650M Plus Wi-Fi เป็นตัว TUF Gaming จาก ASUS DDR5 ฟังก์ชันค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็เป็นบอร์ดที่ค่อนข้างสวย ทรง sink เขาเป็นเรียบๆ ไม่ได้แบบเป็นเว้าเวิร์โค้งๆ เป็นเหลี่ยมหมดเลยนะสังเกตดู sink เลย คือเป็นบอร์ด Wi-Fi แต่จริงๆมันมีบลูทูธด้วยนะครับนี่เห็นไหม Wi-Fi and Bluetooth ก็จะเป็น Wi-Fi 6 แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5.2 ตรงนี้มี Type C ด้วย บอร์ดใหม่ๆ มีอยู่แล้ว Type C อ่ะมาต่อกันที่แรมครับ แรมตัวนี้เป็นแรม DDR5 Corsair Vengeance ก็คือไม่มีฟงไม่มีไฟ คือเป็นแรมแบบเรียบๆเลยนะครับจาก Corsair 32 กิกเป็น 16 คูณ 2 ก็คือในกล่องนี้มีแรม 2 ตัว ตัวละ 16 กิกเป็นแรมคู่นะครับแล้วก็ bus 5,200เป็น DDR5 นะครับจาก Corsair เป็น Corsair Vengeance จริงๆ Corsair Vengeance เนี่ยก็มีตัว RGB เหมือนกันนะ แล้วก็ตัว M.2 M.2 นี่ไม่ธรรมดานะ กล่องนี่อย่างเฟี้ยว นี่ดู
นี่
ปั๊บคือไม่ธรรมดาตรงกล่องเนี่ย นี่ในกล่องมีอะไรมีคู่มือโอ้โหคู่มือยาวมากโอ้โหเขาบอกละเอียดค่อนข้างละเอียดเลยนะก็คือให้แกะอันนี้ด้วยมีใครไม่แกะไหมบางอันมันไม่มี นี่ M. นี่ M. ก็เป็นล้นๆมีซิงค์ให้ นี่ ปั๊บ ซึ่งจริงๆเนี่ยหน้าตาก็เหมือนทั่วไปเลยแต่ที่มันพิเศษขึ้นมาดูดีขึ้นมาก็คือตัวนี้ไอเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดูดีมันคือ sink ระบายความร้อนของ M.2 นะอารมณ์เหมือนแบบพวก sink ระบายความร้อน CPU หรือว่าตัว sink ระบายความร้อนของการ์ดจอเลยแต่มันไม่มีพัดลมแค่นั้นเอง power เป็น700 วัตต์ 80 พัทเป็นตัว 80 พัทบอนด้วยนะครับ Cooler Master สายเขาสวยด้วยนะสายตัวนี้สวยเวลาเก็บสายหรือเวลาสายมันออกมาอะไรเงี้ยมันจะดูดีมันเป็นสายสปาเกตตี้ <laughs> สีดำแล้วก็จะมีตัวชุดน้ำปิด 2 ตอน 240 มม. อันนี้เป็นตัว Cooler Master เป็นตัว Master Liquid ML 240 V2 นะครับ ARGB จาก Cooler Master ก็จะเป็นสวยเรียบเหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยมีแต่สีดำ ก็เครื่องเนี้ยจริงๆอ่ะไม่ได้คุมโทนขาวอะไรหรอกก็คือมีแค่เคสขาวนะครับมีแค่เคสขาวก็คือข้างในเครื่องดำหมดเลย
แทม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 
โอ้เปิดใหญ่เกิน แล้วนี่ก็คือการ์ดจอที่ไม่ค่อยได้เห็นนะจากร้านเราเพราะว่ามันคือการ์ดจอตัว RX 7600 นี่คือการ์ดจอ RX 7600 8 จิกนะครับตัวนี้เป็นแรม DDR GDDR6 เฉยๆนะครับเป็นตัว gaming ด้วยเป็น3พัดลม ไม่ธรรมดานะฮะบอก ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเอาเครื่องนี้เดี๋ยวไปดูช่างประกอบกันว่าขั้นตอนประกอบเป็นยังไงบ้างจะเหมือน Intel ที่เคยเห็นกันหรือเปล่านะครับแล้วก็เสร็จแล้วหน้าตาจะต่างกันยังไงหรือเปล่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาดู
สวัสดีชาวเขาเรียกว่าอะไรชาวแก๊ง BONMECOM2 นะคะชาวบ้าน BONMECOM2
บอกใคร สวัสดีครับ อันนี้ถ่ายคลิปหรือว่าอะไร
แต่ประมาณ100
มันเป็นซ็อกเก็ตใหม่
เสร็จเรียบร้อยนะเครื่องนี้ของเราถ่ายเปิดที่หนึ่งถ่ายปิดอีกที่หนึ่งเดี๋ยวมาเปิดเครื่องให้ทุกคนได้ดูกัน 48,000 3 2 1 ปั๊บ เป็นไงไฟทั้งหมดในเคสเครื่องนี้นะครับมันเราปรับไฟเป็นสีขาวไว้นะครับรอมันเข้า Windows ปุ๊บแล้วโปรแกรมมันก็จะปรับไฟทางเคสเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับเราสามารถปรับได้ผ่านโปรแกรมก็คือเราลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับกับโปรแกรมของตัว motherboard ถ้าเป็นตัว ASUS นะตัวโปรแกรม ASUS Aura Sync นะฮะก็คือตรงนี้ตัวนี้ 48,000 ก็ตามที่คนเห็นตรงนี้ไฟก็อยากปรับแบบไหนก็คือตามใจชอบได้เลยนะครับแล้วก็ความสว่างระดับไหนก็คือสามารถปรับผ่านโปรแกรมได้หมดเลยเดี๋ยวมาทบทวนสเปคเครื่องนี้กันอีกสักรอบไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับกับ CPU ส่วนมากจะเห็นแต่ Intel ตัวนี้ก็มา AMD บ้างก็คืออย่างที่บอกมาว่าเครื่องนี้ก็คือลูกค้า fix สเปคมาเองนะครับโดยลูกค้า fix มาหลักๆ 2 อย่างก็คือมี CPU AMD Ryzen 7 7700X กับการ์ดจอที่เป็น RX 7600 ตัวนี้นะครับเป็นตัว8 จิกจาก Gigabyte เป็นตัว gaming ด้วยนะครับก็เป็นตัว3รวมตามที่คนเห็นตรงนี้นี่เห็นเป็นสีขาวใช่ไหมฮะตรง Gigabyte เนี่ยมันไม่ใช่ฟอนต์สีขาวนะมันคือไฟสีขาวนะฮะซึ่งตรงนี้เขาทำมาเป็นโลโก้ตรงนี้มันจะเป็นโปร่งแสงก็คือเราปรับเป็นโหมดไหนสีอะไรก็คือตรงนี้ก็คือจะเปลี่ยนตามด้วยนะครับสำหรับตัว motherboard ครับก็จะใช้เป็น B650M นะครับเป็นตัว AM5 ซึ่งเป็นตัว TUF Gaming จาก ASUS นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นตัว Plus Wi-Fi ทั้ง Wi-Fi มีทั้งบลูทูธด้วยในตัว ซึ่งบอร์ดเขาจะค่อนข้างสวยเป็น DDR5 เป็นบอร์ด DDR5 นะครับ แรมก็เป็นตัว DDR5 bus 5200 Corsair Vengeance นะครับ เป็นตัว 32 กิกเป็นคู่ 16x2 นะครับ หน่วยความจำนะครับ ก็จะเป็นชนิด M.2 เป็นตัว NVMe ตัวนี้ใช้เป็นPatriot Viper นะครับ ความจุ1 TB Read Speed 1,400 เมกฮะ read สูงมากแล้วก็ตัว write เนี่ยคือ 6,800 นะครับก็คือสูงมากๆ แล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากด้วยตัวเนี้ย power เป็นตัว 700 วัตต์ 80 พัทบอนนะฮะ V2 จาก Cooler Master ซึ่งสายตามที่เราบอกไปตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นสายเส้นสปาเกตตี้แบบนี้มันสวยมันจะสายสวยนะฮะมันดูไม่รกนะครับมันจะดูเรียบดีแบบเนี้ยนะครับก็นี่ตรงนี้หม้อน้ำอยู่อย่างนี้ อันนี้คือหม้อน้ำเนี่ยหม้อน้ำเนี่ยคือหม้อน้ำจริงๆนะ
หม้อน้ำก็คือหม้อน้ำเหมือนหน้าที่เหมือนหม้อน้ำรถยนต์เราเนี่ยแหละและนี่ก็คือเป็นตัวการ์ดจอแต่ว่าจะไม่ได้ทิ้งลมแบบนี้นะปกติจะเป็นลมสามลมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนั้นก็คือจะเป็นบล็อกน้ำมาเลยแล้วก็มีหม้อน้ำมีอันนั้นก็คือสำเร็จมาเลยก็คือเรามาติดตั้งแล้วก็ติดตั้งหม้อน้ำ
ตัวเคสนี่ก็คือสวยมากเลยนะครับกับเคสMontech Sky Two นะครับตัวนี้เป็นสีขาว นี่คือพัดลมเดิมของเคสนี่พัดลมเดิมเคส4ตัวมีมาให้นะครับพัดลมหม้อน้ำนี่ก็คือมากับชุดน้ำทำไมมันรู้สึกแปลกๆกันไม่รู้ ฮะแปลกที่หรือเปล่า <laughs> อ่ะใครที่อยากได้แบบสายค่ายแดงจ๋าแบบนี้เลยก็คือ CPU AMD การ์ดจอ AMD แบบนี้นะฮะก็แจ้งเข้ามาได้เราสามารถจัดให้ได้หมดเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจคอมประกอบนะฮะงบประมาณเท่าไหร่ต้องการสเปคแบบไหนใช้งานอะไรนะครับก็อย่างที่บอกไปหลายๆคนนะฮะจะไม่ทราบว่าไม่รู้เลยดีกว่าว่าสเปคนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรใช้งานยังไงนะครับก็ทักมาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวเรามีแอดมินคอยแนะนำให้ตามความต้องการของลูกค้าหรือตามงบประมาณที่ลูกค้าต้องการได้ฝากไปด้วยกันติดตาม BONMECOM2 ไว้ทุกช่องทางด้วยวันนี้ลาไปก่อน กับบอลมีคอมทูจัดให้ผม